หมี่ซั่วมังกรทอง เส้นเหนียวต้มง่าย เส้นไม่ขาดไม่ติด ผลิตโดยหมี่ซั่วมังกรทอง อรัญญิกหมี่ซั่วเส้นแบบสูตรเฉพาะ จับคู่น้ำผัดไทยพร้อมทานในซอง หรือจะนำไปรังสรรค์เมนูสไตล์ของตนเอง เพื่อเพิ่มอรรถรสและสามารถให้เป็นของฝากที่จะทำทานกันในวันมงคล ซึ่งเชื่อกันว่า กินหมี่ซั่วแล้วชีวิตจะยืนยาวเหมือนเส้นหมี่ ให้อายุมั่นขวัญยืน สนใจสั่งซื้อได้ที่หมี่ซั่วมังกรทอง ตำบลอรัญญิก อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เพจเส้นหมี่ซั่วตรามังกรทอง
สนับสนุนโดยจังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก